ครับกลางนะฮะหนึ่งปอนด์เนี่ย
เขียนก็เจ้า
ฮะ
เขียนจื่อก็เจ้า
ครับผม
เขียนว่าได้ค่ะ
อันแน่ออนทัวร์
อ่ะ
อันแน่ออนทัวร์
เขียนให้น้องก่อน
<laughs> ครับ
ครับเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีหนูหนูหนูฟิงค์หนูนุช
ป้าป้าอย่าเรียกหนู
นะ ว่าเดี๋ยวมาพอดีเลยต้องการคนงานเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ฮะคนงานก่อสร้างเนี่ย
จัดไปต้องการตัวช่วยไหม
นะ
ถ้าเอาแบบแข็งแรงดีเนี่ยได้อยู่
ขึ้นให้ไหมลุง
เออ
อุ้ย
สวัสดีค่ะ ถือเค้กหน่อยนะ ทำแบบธรรมดานี่แหละเพราะว่าเป็นผู้ชาย นะฮะ เอ่อ สีชมพูจางนะ อืม อันนี้เป็นแหนมบราวนี่ครับ
ดาวนี่ค่ะ
อืม เนี่ยนะ นี่ก็ใหญ่ไปนะ อันนี้ก็ได้ฮะ
สี่อันนี้เหรอค่ะ
ครับกลางนะฮะหนึ่งปอนด์เนี่ย
เขียนก็เจ้า
ฮะ
เขียนจื่อก็เจ้า
ครับผม
เขียนว่าได้ค่ะ
อันแน่ออนทัวร์
อ่ะ
อันแน่ออนทัวร์
เขียนให้น้องก่อน
<laughs> เนี่ย นี่นะฮะ อันนี้เราจะเซอร์ไพรส์วันเกิด ที่จริงยังไม่ถึงนะ อันแน่ออ่างเนี่ยน้องเนอะ นี่ไม่หันโอเค ครับ อันนี้พอดีอันแน่มาเที่ยวหานะ จะมาอ่างขางก็เลย เตรียมของเดี๋ยวจะไปซื้อหมูซื้อพวก อุปกรณ์นะฮะเอาไว้นอนแคมปิ้งกันนะครับ แต่นี่คือเซอร์ไพรส์นะผมไม่บอกใครนะ จะไม่บอก บอกเฉพาะ เอฟ ซี ที่ติดตามตอนเนี้ย ว่าเดี๋ยว ที่จริงวันเกิดของคุณแน่อีกประมาณสามวันนะแต่ว่าอีกสามวันนี้ผมอาจจะไม่ได้เจอแกแกอาจจะไปถ่ายทำที่อื่นไง ก็เลยว่าเดี๋ยวซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์ก่อนนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะจะไม่บอกใครว่าแกจะ ยังไงบ้างนะฮะจะเอาเค้กเล็กไปก็ ยังไงอยู่ก็เอาพอประมาณแล้วกันเพราะกินกันไม่กี่คน นี่เราซื้อที่เค้กบ้านเจนนะฮะ แล้วที่ซื้อไปให้น้องยาก็ซื้อที่นี่นะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆเนาะ มีหลายราคานะตั้งแต่ร้อยสามเก้า ร้อยสี่เก้า สองร้อยหกเก้านะฮะ สามร้อยกว่านะครับ มีหลากหลายเนาะเลือกได้เลยจะแบบนี้ก็ได้นะฮะ แล้วแต่โอกาสนะ อืม ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก เกือบเกือบสี่โมงแล้วนะครับ เรากำลังเดินทางขึ้นไปดอยอ่างขางนะครับ เส้นทางนี้ผมใช้เส้นทางหลักนะฮะก็คือ เอ่อเส้นทางชันนะครับ ทางบ้าน เรียกว่าบ้านแม่สูนนะครับแถวอำเภอฝางนะ ทางตอนนี้ก็จะรีวิวเส้นทางขึ้นดอยอ่างขางไปในตัวด้วยนะครับ เพราะว่าก็ยังมีหลายคนที่ยังไม่เคยมาอ่างขางนะครับ ก็จะได้รู้ว่าเส้นทาง ทางขึ้นเป็นยังไง เดี๋ยวถ้าทางลงผมก็จะรีวิวให้อีกทีนะครับ จะเป็นทางลงดอยอ่างขางเนาะ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านยางแล้วนะฮะ แล้วก็ขึ้นรถไปตามค่อยๆชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ เส้นทางถ้าเป็นรถเก๋งเกียร์ออโต้เนี่ย ก็จะขึ้น เวลาขึ้นขึ้นง่ายหน่อยนะฮะ แต่เวลาลงนี่อาจจะต้องใช้อีกเส้นทางหนึ่ง เพราะว่า ทางชันๆ ถ้าเกิดเป็นรถเก๋ง เกียร์ออโต้ที่เป็นรุ่นเก่าๆนี่ เบรกอาจจะไม่ได้นะครับ อาจจะไม่ติดนะฮะ อันตรายนะครับ ก็จะแนะนำให้ใช้เส้นทาง ลงทางบ้าน ใหม่หนองบัว ลงทางหลังอำเภอชัยปราการจะดีกว่านะครับ อ่า เรามาดูความชันของถนนกันครับ ว่าจะหวาดเสียวขนาดไหนนะฮะ ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มสดใสอยู่นะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยว ยังเต็มนะ นี่เป็นวันธรรมดาที่ผมมานะ ประมาณวัน อ่า วันพฤหัสนะครับผม ที่แรกว่าจะไปนอนที่ลานม่อนสนนะฮะ เดี๋ยวต้องดูว่า เอ่อ จะมีพื้นที่ให้เราได้กางเต็นท์ไหมนะครับ เพราะว่าส่วนมากผมกับคุณแน่ก็จะเป็นเต็นท์ที่นอนบนหลังคารถเนาะ เวลานอน ที่ลานตรงนั้นอ่ะ อาจจะลำบากนิดหนึ่ง เพราะว่า อ่า มันไม่ค่อยมีมีลานจอดรถที่ว่านอนเต็นท์บนหลังคารถได้นะครับ ส่วนมากจะกางนอน อ่า ใต้ต้นสนนะครับ มีจุดชมวิว อ่า วันนี้นัดคุณแน่ไว้นะครับ เพราะว่าคุณแน่มาทาง เชียงดาวหรืออรุโนไทยนะครับ ก็จะไปเจอกันที่อนามัยของพี่คำใสนะครับ ผมก็มีภารกิจที่ต้อง ไปติดตั้งจานให้พี่คำใสด้วยนะครับ ที่ อ่า โรงพยาบาลหรืออนามัย อ่า อ่างขางนะครับ ก็ไปติดตั้งให้ฟรีนะครับ ก็เพื่อนๆกันนะครับ เพราะว่า เวลามีปัญหาอะไรก็แนะนำกันได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูความชันนะครับ เรื่อยๆนะครับ อันตรายนะฮะ ใครที่ไม่เคยมาก็ ต้องใช้ความระมัดระวังสูงนะครับ มาถึงนี้ก็จะเริ่มชันขึ้นชันขึ้นนะฮะ เกียร์ที่ใช้ก็ส่วนมากจะเป็น เกียร์หนึ่งสองนะครับ ตรงนี้เจอพี่คำใสลงมาพอดีนะครับ อ่า พี่คำใสกำลังลงไปธุระ ด้านล่างนะครับ โอ้โค้งแต่ละโค้งเนี่ยนะครับ อือหื ตัวนี้ผม ใช้การกรอภาพนะครับให้มันไวขึ้นนะฮะ กลัวว่าท่านผู้ชมจะ เบื่อนะครับเวลา ดูภาพปกตินะมันจะช้ามากนะครับเพราะว่า ต้องใช้ในการ เกียร์หนึ่งเกียร์สองขึ้นนะครับ บางคนก็ถามเอ้ยทำไมไม่ ถ่ายข้ามไปเลยแต่ก็อยากจะให้ให้ได้ดูบรรยากาศกับเส้นทางที่ ค่อนข้างที่จะชันและอันตราย ที่หนึ่งของประเทศไทยนะครับ เวลาใครที่ เดินทางมาก็จะได้ เตรียมความพร้อมนะครับของรถนะฮะจะได้ ปลอดภัยนะครับทางก็จะมีที่พัก เบรกพักชนนะฮะขึ้นสูงมากนะครับ ดูในภาพอาจจะไม่เสียวนะ อันนี้ถ้าดูถ้าขึ้นมาจริงๆนี่จะเสียวนะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะอืดนิดหนึ่งนะฮะ นักท่องเที่ยวช่วงนี้ก็เยอะนะครับเพราะว่าเป็นช่วงฤดูหนาวนะฮะ มาทางจากกรุงเทพบ้างภาคใต้บ้างนะฮะ บางคนอยู่ สามสี่ วันเลยนะครับก็คือ พักสี่วันแบบยาวยาวเลยไม่ไปไหนนะครับ ก็ต้องขอบคุณนักท่องเที่ยวด้วยนะครับที่ นึกถึงอำเภอฝางแม่อายเรานะครับเพราะว่า มีที่เที่ยวอีกมากมายที่ท่านยังไม่รู้นะฮะ ใครอยากเที่ยวก็ search มาดูช่อง YouTube ทั้งของผมของพี่คำใสและก็ยูทูบเบอร์ influ หลายๆคนนะครับที่กำลังรีวิวนะครับ ทางนี้ก็โค้งนะฮะโค้งชัดอันนี้ต้องแซงรถใหญ่มาก่อนครับไม่งั้นเราจะไม่มีแรงส่งนะฮะ เวลาเข้าโค้งแต่ละโค้งจะให้ดีต้องบีบแตรนะครับ อ่าบีบแตร บีบแตรดังๆนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เวลาโค้งเนี่ย ให้ชิดซ้ายเป็นหลักนะครับไม่ใช่ว่าหักเข้าขวาเข้าด้านในเลยเวลารถด้านบน สวนลงมาเนี่ยเราจะหลบไม่ทันนะครับ ให้ชิดซ้ายไว้เลยนะชิดซ้ายแล้ว อ่าเขาเรียกว่าอะไรตวาดหัวรถให้กลับมานะ โอเคครับเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน อ่าที่สถานีเลยนะครับ บันไดข้างฟาง ตัวนี้มันเล็กมันน้อย ต้องเจาะต้องหัก หวงบ่นี่ก็ สั่น เจาะไม่ได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยววันหลังก็ออกออกก่อนแน่นละ
ชอบเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีหนูหนูหนูฟิงหนูนุช
เออ ป้าป้าอย่าเรียกหนู
นะ ว่าเดี๋ยวมาพอดีเลยต้องการคนงานเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ฮะคนงานก่อสร้าง
จัดไปต้องการตัวช่วยไหม
นะ
ถ้าเอาแบบแข็งแรงดีเนี่ยได้อยู่
ขึ้นให้ไหมลุง
เออ
เอ้ยเอ้ย
อุ้ย ก็ชอบพูดอย่างนี้ลุงเขายิ่งแบบใจห่อเหี่ยวอยู่แบบว่าจะมีใครพูดกับเขาไหมตั้งแต่เขามีเมียเนี่ยไม่มีใครพูดกับเขาเลย
คำละพันยังให้ได้เนาะ
อะไรเนี่ย
ไปเชียงใหม่นะคำละพันยังได้เลย
คำอย่างอื่นนะไม่ใช่คำนั้นนะคำอย่างอื่นนะคาราพันนะ
คำหรือคลำ
คำ
คลำ
อ๋อ
คำละพันเจออะไรก็นั่นแหละ จับเลย
เดี๋ยวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวพอดีพี่คำสายแนะนำ เมื่อกี้ไปไปแวะยังครับไปแวะที่มอนสนมายัง
โอ้โหไม่อยากแวะเลยครับผ่านเลยรถเยอะเกิน
เยอะมากเลยพี่
ตอนนี้พี่พี่คำสายแนะนำไปที่ก็คือเอาเรียกว่าอะไรนะ อย่างเขาบอกลานซากุระอีกเหรอ
ผมไปดูแล้วอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมโปกกับพี่ผมนะ
เงียบ
อ๋อที่เลที่เลยลง
เพราะ
ละ
ไปใช่ไหม
เออ
เออ
พี่ที่เป็นลานนะ
นั่นแหละตอนนั้นแหละเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมคุยกันแล้วถ้าพี่ถ้าเอาความความคิดพี่ขวัญช่างขวัญเดี๋ยวผมผมความคิดแทนสาวๆอ่าคุยลังไหมคุยลังไหมอ่า
ลานซากุระ ไปช่วยถังเหรอ ไปช่วยถังดีกว่าเหรอ
ชื่อถังน่าจะ work กว่า
อ๋อได้ได้ได้
ชุยถังมีรถจอดไม่มีใครจอดมีจะมีเราแค่นั้นเองที่จอดรถนะแล้วก็ข้างบนก็มีคนไม่เยอะ
โอ้ ผมอยากให้มีเราอ่ะไม่ได้เหรอ มีเราไม่มีนายมั้ง
มีครับ
<laughs> ไม่มีลุงนะ
เออ
มีเราไม่มีลุงนะ
มีบนนี้มีไหมล่ะติดต่อให้หน่อยสิ
อืมติดต่ออีกแล้ว
น้ำฝนคนอ่างขางนี่แต่งงานไปยังเนี่ยได้ข่าวว่าแต่งไปแล้วนี่
อ๋อ ไม่ได้แต่งครับแต่มีผัวเฉย
ข่าวมาจริงว่ะไม่แฟนคลับน้ำฝนคนอ่างขาง
โอเค รู้เรื่อง
ๆบอกบอก
บอกมา
บอกให้ไปแวะที่น้องอะไรนะสุพรรณีเมื่อกี้มาทางเมืองนะใช่ป่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
เออเออ
แวะหมดแหละตอนแรกจะขึ้นทางหน้าไงเขาบอกเนี่ยลุงขวัญเขา มาจากช่องลุงลุงขวัญหื่นกามบอกฮะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเหรอ
มีแต่ลุงขวัญบ้ากามรู้จัก
เมื่อกี้แวะปั๊มน้ำมันป่ะไม่ได้แวะ
แวะแวะครับ
แวะค่ะแวะ
อ๋อไม่ไม่ก็ไม่ให้เอาคลิปให้ผมที่ผมส่งให้ให้น้องดูไง
อืมไม่ให้ดูหรอกเดี๋ยวเขาไม่ให้ถ่าย
อุตส่าห์แนะนำน้องฟ้าให้นะ
เออนะ
อืม
อ่ะเคลียร์งานก่อนเดี๋ยวคุยเรื่องที่พักนะครับ
ได้ครับ
มีอยู่ในใจแล้ว
มีใจแล้ว
ครับ
ที่เดิม
นู่นแหละที่สาวๆไปดูมาแล้วที่ช่างขวัญพูดมาดูทุกที่แล้ว
อ๋อไปดูแล้ว ถึงว่ามาซะ
ถ่ายอยู่ปะ
ถ่ายอยู่ไม่เป็นไร
ที่ตรงนั้นมันติดป่าช้าติดกับตรงที่เขาโกดังศพ
อ๋อก็ไม่ก็ไม่เป็นไรผมก็ผมก็ผมก็นอนมาแล้วก็นอนกับ
แต่ ไม่แต่ไปตรงนู้นนะมันไม่มีคนเลยตรงที่ลานจอดรถอะ
นอน เนี่ยเห็นไหมไม่ไม่ไม่นอนเฝ้าศพอ่ะไม่เคยนอนเฝ้าศพอ่ะผม
เบาบอย
นี่มันก็ไม่เหมือนมันก็เหมือนกันไม่เห็นเป็นไรเลย
เนี่ยสาวๆเขากลัว
โอ้ยกลางค่ำกลางคืนก็มีคนยืนนั่งเป็นคู่
ไม่อยากได้
คนก็ดีแต่
ไม่อยากได้
มัน
ถ้าคู่ไม่ใช่คู่เลย
มันไม่ใช่คน
คนที่เออ
ไอ้ไอ้ไอ้อยู่ที่ไหนแล้วก็บอกโอ้ย
เดี๋ยวนะปอ อ่ะ อืม อันนี้มันเป็นสี่หัวหรอ ใช่ครับสี่หัวมันแยกไปสี่จุดเลยครับ
โอ้ละสิบปี
ใช้จานเดียวนะ ถ้าอย่างนั้นมันหัวเดียวเนาะ
งานโหเดียว
มันแยกหนึ่งแยกสองแล้วก็แยกสี่ นะครับใช้จานเดียวนะวันหลังถ้าพอเขาพูดนะ ถ้าปล่อยจานเนี่ยเป็นกับหัว เปลี่ยนให้คำสาย ใช้ใช้จานเดียวให้นะเป็นกับหัวเหมือนกัน
ครับ
ครับ เดี๋ยวนี้เนี่ย
ง่ายเนาะ
ฮะ
ง่ายอยู่เนาะ
ง่ายครับเดี๋ยวขยับนะ เนี่ย พูดอยู่ฟังเพลงก็ได้ป่ะ เพราะเดี๋ยวผมหันไป อาจารย์หันฟังดู นะ ลุ้นนะ <laughs> ลุ้น โอ้ มาใจ สลองการไอ้นั่นเป็นสลองเก่าแล้วมัน มันบ่ค่อยดีแล้วครับมัน
อืม เดี๋ยวอะไรก็มาใหม่มาใหม่เนาะ
ครับ
คนเก่าเลยแค่นี้วะ
สัญญาณบ่ค่อยแห้งแล้วครับ เป็นระบบเดิมๆเลย
นู่นเลย ทีเก้าอี้ไปถ่ายรูปซะหน่อยไม่ทันแล้วอีกนานใช่ไหม
อะไร
เก้าอี้ที่ใช้อีกนานใช่ไหมครับ
นี่ไง
เก้าอี้อีกนานบอ
เก้าอี้แต่จานเหรอ
เออจะไปถ่ายจะปีนต้นต้น
อ๋อ ไม่นานตัวนี้ไม่นานแต่เดินสายอาจจะนานหน่อย เพราะพรุ่งนี้จะต้องกลับมาถ่ายซากุระนี่อยู่ดีเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวผมเตรียมอาหารเย็นไว้หมดละ
จัดไป ผมก็ซื้อมาเยอะอยู่แต่เป็นเน้นเป็นผัก
โอ้โห
สาวๆกินผัก
นี่ก็ทั้งผักผักก็เอาเตรียมมาแล้วนะ ไม่รู้จะชนกันก่อนเนี่ย อืม ถ้ามีเครื่องวัดนี่มันกำเดียว
ก็เดี๋ยวเนาะ
ครับถ้ามีเครื่องวัดนะ ถ้ามีนี่มันขำอ่ะ <laughs> ถ้าเป็นหมอก็ห้องยาเนาะบ่เนาะ
นั่นแหละ
อนามัยนี่ถ้ามีถ้ามียามีเครื่องตรวจก็กำเดียวนะ
อะไรก็ทันสมัยตอนนี้
ครับ
เมื่อก่อนนั้นมีนะนะ
แปดสิบ มาตั้งนี่แหละ เดินสายกันเลย ขยับหน่อย ขยับมาฝั่ง อาจารย์ตั้งเรียบร้อย มีร้านค้ารถพัมพ่วงรถพุ่มพวง
เดี๋ยวถ้ามา
นี่ครับ
จะขายมาสามสิบ
อ่า ไก่ย่างแหนม ข้าวเหนียว อืม ยิ้มอย่างเดียวนะครับเนาะ
ฮะ
ยิ้มอย่างเดียวเนาะ
เจ้า
อ๋ออันนี้มีฉันทนาโฮมสเตย์นะครับเนาะ
เจ้า
ติดต่อห้องพักได้นะครับเนาะ
เจ้า
เบอร์นี้
ได้เจ้า
เป็นห้องพักอยู่โซนไหนครับเนี่ย
อยู่โซนด้านหลังค่ะ
อ๋อเป็นห้องว่าไปตั้งบ้านเนี่ยก็
หมู่บ้านปังม้าเจ้า
ปังม้า
เจ้าเป็นหมู่บ้านเกษตรกรของโครงการหลวงนะเจ้า
อยู่ แต่อยู่เอ่อเป็นห้องว่ามีเอ่อห้องคืนเท่าไหร่ครับ
มีหลายขนาดหลายราคาเจ้า
ตั้งเริ่มตั้งแต่
เริ่มตั้งแต่สองคนแปดร้อย
เอ้ย อ๋อสองคนแปดร้อยอ่าโต๊ะคนละสี่ร้อยนั่นแหละเนาะ
เจ้า ประมาณนั้นเจ้า
อ่าฮะมีอาหารเช้า
มีอาหารเช้าฮื้อเจ้า ทุกห้องมีห้องห้องน้ำในตัวนะเจ้า
อาหาร มีเครื่องทำอุ่นเรียบร้อย
เครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยเจ้ามีเครื่องทำน้ำอุ่นนี่เหมือนได้เหมือนที่อาบน้ำละ
ครับ
เจ้า
<laughs> นี่นะแนะนำของบ้านของพี่เองก็
เจ้า เจ้าบ้านพี่เองเจ้า
เอ้ยเนี่ยเนี่ย
เจ้า มีหลายขนาดเจ้า
เดี๋ยวดูใน YouTube นะครับใครมาอ่างขางไม่มีที่พักอันนี้คือใกล้สุด หน้าตอนนี้คือใกล้ใกล้สุดเนาะ
เจ้า
ใกล้สุด ถ้ามาดูว่า
ใกล้โครงการหลวงค่ะ
ใกล้โครงการหลวงคือคือด้านติดด้านหลังนี่เอง
เจ้าตามโซนโซนสวนผักสวนบ๊วยเจ้า
ไปทางบ้านบ้านพ่อไอ้คำใสนั่นแหละ
อ๋อแม่นละเจ้าอ่า
อ่านะครับผมโอเคอ่าเนี่ย
บ้านได้คำใส่เขาก็อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละเจ้า
ใช่ครับเข้าแล้วงานบวชผมก็มา
เจ้าอ๋อ
ครับผมอ่าไม่สูงค่านะครับเนาะครับ